ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อบุ๋มนะคะ คือได้มาทำกับคุณหมอที่นี่ คือทำหน้าอกแล้วก็ทำจมูกค่ะ ทำวันเดียวพร้อมกันเลย วันแรกนัดตรวจสุขภาพก็บริการดีค่ะ น้องๆเขาดูแลแนะนำพาไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลใหญ่ แล้วก็ติดตามเราทุกที่ แล้วก็พอกลับมาในนัดวันผ่าตัดก็ภูมิใจนะคะ คือ ห้องผ่าตัดโรงพยาบาลแม้แต่ ที่พักฟื้นก็สะอาดเรียบร้อยค่ะ พนักงานให้บริการดี แล้วก็ทำพร้อมกันคือจมูกเสร็จแล้วหน้าอกทำเลย ก็คือการแม้แต่การจะเปลี่ยนยกย้ายเราเข้าห้องแบบดูแลก็ ดีค่ะ ขอชมเชย แล้วก็ติดต่อนัดเพื่อนมาเยอะเหมือนกัน รู้สึกว่าสามหรือสี่คนแล้ว <laughs> ที่มาทำที่นี่ด้วยกันนะ หลังจากทำไปนะคะ ส่วนเพิ่งกลับมาจาก ต่างประเทศเหมือนกันค่ะ ตั้งแต่ผ่าตัดไปวันสุดท้ายคือตัดไหมแล้วก็เดินทางไปเลย นับจากนั้นก็หนึ่งปีเจ็ดเดือนแล้ว เพิ่งกลับมาตรวจสุขภาพวันนี้ คุณหมอก็ยังน่ารักเหมือนเดิมปกติให้บริการดีเหมือนปกติค่ะ ก็เลยทำวิดีโอเผื่อคนอื่นอยากมากันนะ ภูมิใจจริงๆ ขอบคุณมากค่ะ